สวัสดีค่ะ หมอวีนะคะ แพทย์หญิงรุ่งรวี สัจจานุกูล เป็นจักษุแพทย์ด้านกระจกตาและการแก้ไขสายตา เชี่ยวชาญด้านเลสิก ICL และการผ่าตัดต้อกระจก ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลพระราม 9 ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าระหว่าง Contact Lens กับ ICL เนี่ยต่างกันยังไง Contact Lens เนี่ยเราก็รู้จักกันแพร่หลายเนาะว่ามันเป็นเลนส์ที่เราจะต้องใส่เองถอดเองใส่ทุกวันถอดทุกวันต้องนะคะ แต่ว่าสำหรับ ICL นะคะจะเป็นเลนส์ที่จะต้องได้รับการผ่าตัดโดยจักษุแพทย์นะคะ เมื่อผ่าตัดใส่เข้าไปในลูกตาแล้วก็จะอยู่ถาวรไปเลย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกๆวันนะคะ คำถามนี้เจอบ่อยมาก ถ้าเกิดจะมาวัดสายตา ทำไมต้องหยุด Contact Lens เพราะว่าตัว Contact Lens เนี่ยถึงมันจะนิ่ม แต่เวลาที่เราใส่เนี่ยมันอาจจะกดลงบนกระจกตา ทำให้รูปร่างของกระจกตาของเราเนี่ยไม่เป็นธรรมชาติ ค่าสายตาที่วัดได้ออกมาก็จะไม่เป็นธรรมชาติเช่นกัน ถ้าเกิดเราไปผ่าตัดแก้ไขสายตาแล้ว กระจกตาคืนตัวกลับมา ก็จะทำให้ค่าสายตาไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสำหรับท่านไหนที่มีข้อสงสัย หรือว่าอยากปรึกษาหมอวี นัดเข้ามาตรวจกันได้นะคะ ปรึกษาทักมาได้ที่เพจ Facebook ของหมอวีนะคะเลสิกหมอรุ่งระวีเลสิก by ดร.รุ่งระวีนะคะ search ง่ายๆ DRVLASIK ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง LINE ID ก็ได้นะคะ search ได้ที่ @DRVLASIK เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีช่องทางที่หมอทำคลิปให้ความรู้นะคะ จะเป็น TikTok หรือว่า YouTube ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ที่ LASIK by ดร.รุ่งระวีเหมือนกันค่ะ ทำเลสิกไม่ได้ยังมี ICL เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ